มาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top Gamer 93ด้วยนะครับผม เสียงภาคเป็นไงวะ
เวลาลุยแล้ว
เข้าสู่ช่อง
อะไรปะเสียงแบบนี้ได้ปะเสียงแบบ
เยี่ยมเลย
ก็ฝากคนดูนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผมอะไรครับสวัสดีนะครับผมก็วิ่งเข้าไปนะฮะ ข้างหน้ามี2ตัว3ตัวเฮ้ยโดนล็อก skill นั่นไงว่าแล้วโดนล็อก skill ว่าแล้ว <laughs> เอาดีจังหวะนี้ตอนนี้จะแพ้หรือยังไงครับผม จังหวะอัดคลิปโดนยิงฮะอะไรครับจนดู มาเลยครับขอให้เต็มที่นะครับตีเรานะครับผม
ขอให้กาก
เฮ้ย
นะครับเอา
ใจเย็นดีครับเฮ้ยล้มสี่ครับผมเหลือ1คนนะครับเบอร์1เอาไงสู้ๆครับหนึ่งเบอร์1สู้ตายนะเบอร์1มาลายสักลายเต็มก้นโยโย่ อันนี้ครับเบอร์1จะยิงขวาได้เปล่าเนี่ยเบอร์หนึ่งจับคาตานะมาโดนสอยหลังเข้าไปครับผมแตกครับผมจังหวะนี้ นะครับผม
หัวแตก
มาสู่ตาที่2นะครับผมตาแรกผมแพ้ไปนะครับผม นะครับจังหวะนี้ ดีครับผมคนดูก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับผมกด subscribe ผมด้วยนะครับผม
ที่เล่น
เฮ้ย คนนี้มีหมัดไฟด้วยนะฮะโอ้ตัวนี้ครับวิ่งไม่ได้นะครับผมร้อนมือนะครับ ทำไมเขาไม่เอาหมัดเท้ามาด้วยวะ
โอ๊ะ
<laughs> ไม่ได้หมัดมือวะ
<laughs>
มาเลยครับ เฮ้ย2 2 2 2ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไปตรงนั้น
โอ้ย ระเบิดระเบิดโอ้ยโอ้ยไม่ทันว่ะโดนระเบิดครั้งเดียวเลือดเกือบหมดหลอดเลย ไอ้นั่นเดินอ้อมทำไมวะเบอร์4อ่ะจะอ้อมทำไม
พบศัตรูแล้ว
ไม่ใช่คอมเขาเรียกว่าเกรียนด้วยพี่
เกียนที่ไหน เกียนแบบนี้ไม่ให้เกียนนะถ้าเกียนแล้วชนะพี่ให้เกียนอยู่
ไม่ต้องเกรียนแบบนี้ไปวัน
อ้าวไอ้นี่หาเรื่องโดนยิงหัวเฮ้ย 2ตานะเนี่ย
เกมขี้โกงว่ะเกินไป
ๆมาได้สไนป์ยังวะ เออได้สไนป์แล้วพี่
โอ้โหอย่าเล่นเลย เล่นสไนทีใดเจ็บใจทุกอ้าวจะซื้อปืนผิด อ้าว
ขอของหน่อย
มัน ยกเลิกการซื้อได้ไม่ใช่เหรอวะ
อ่ะท่าเต้นไหนวะมาเต้นนมกันเต้นนมกันเด้อมาเต้นนมกันท่าเต้นไหนวะ กดท่าเต้นไหนวะ1 2 3เย็ดโดยืนห่างกันหน่อยได้เปล่า มายืนห่างกันหน่อยยืนห่างกันหน่อยเอาไปแล้ว ไปเดี๋ยวโดนยิงหัวแตก มา ถ้าเรา เฮ้ยมีโดรนมามันใส่ skill โดรนมาเราต้องหามันเจอเป้าหมายแล้วครับตอนนี้เป้าหมายยังไม่ถูกทำลายครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงดิ
เจ็บแล้ว
ซุปอย่าเพิ่งมาเถอะขอร้องอย่าเพิ่งมา
ขอบคุณนะ
มันใส่ skill ล็อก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 
โห ระเบิดเต็มหน้าเลย
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเจ็บเจ็บเดี๋ยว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 ตัวเดียวตัวเดียวเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคสวยโอ้ย มันใส่ skill อันนี้มามันน่าหมั่นไส้มาก
มันเอา skill มัน
เออใช่ไม่ใครจะเอา AW วะเนี่ย
เกมที่ผมนะพี่
มันมีคนเล่นระเบิดแม่นจังเลยวะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่ไอคนที่เล่นระเบิดอะ
ขอของหน่อย
เต็มหน้าเลยไหม
อืม
แล้วก็ ใช้โดนไม่ใช่เหรอ
มาพี่จะขึ้นหลังคานะน้องๆเข้าไปชาร์จเลยเดี๋ยวพี่เราลอยหลังให้
ผมก็เหมือนกันเพราะว่าผมเล่นในดู
ไปดิขึ้นมาทางนี้ทำไม อะใครยิงหัวเฮ้ยเฮ้ย แม่ง
เมื่อกี้มีคนล้านผมเว้ย ผมยิงสไนโดนเม็ดนึงแล้วอ่ะ
แหมไม่ได้ใส่ไอดีมาเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นด้วยไม่เห็นไม่เห็นแหม สงสัยอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วผมต้องไปที่อื่นนะฮะ ผมต้องไปที่ มีไม่มีคนเห็นเฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียว
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
เข้าเลยเข้าเลย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไปตรงนั้น
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย แต่เอาระเบิดไปกินก่อนได้ไหมเนี่ย
เข้าไปไหนละ
ในบ้าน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  เฮ้ยแต้มเสมอแล้วแต้มเสมอแล้ว2-2แล้ว2-2แล้ว มาครับผมขอซื้อปืนใหม่แล้วกันเอาเป็นแบบ แม็กซิบได้กันนะฮะมา
ที่ตรงนี้ก็มี
ฮะ
ที่ตรงนี้ก็มี
อ้าวไม่บอกอ่ะ บอกช้าไปชื่อแล้วพอดีเงินเยอะครับผม
คนรวยนะ
รวยนะฮะตอนนี้ฮะ รวยแต่ในเกม Free Fire นะครับผมแต่ชีวิตจริงกินแต่มาม่ากับปลากระป๋อง
ชีวิตจริงกินมาม่ากับ
ไปตรงนั้น
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เมื่อคืนคุณได้กินมาม่ากับปลากระป๋อง
เฮ้ย เอาหัวไปไม่โดนหัวแต่โดนตัวแทนออกมาดิ มันดูแล้วมันรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
อ้าว ขอซ้ำให้หัวแตกมาดิ พี่เป็นคนระวังหลังให้ ยืนเด้งแบบนี้ยืนเด้งแบบนี้ก็เสี่ยวเหมือนกันนะเว้ย
มันอยู่ตรง
ยืนเด้งแบบนี้ก็เสี่ยวเหมือนกันนะเว้ย
เลือก
ฮะ
มันชุบกันได้เหลือตัวเดียวแล้วมันชุบกันได้
เฮ้ย มันมีสองตัวหรอตรงเนี้ยโอ้โหมันชุบกันมาชุบกันมาชุบกัน ปาระเบิดเลยปาระเบิดเลยมันอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ อ๋อ สับปืนผิดว่ะ สับปืนผิดชีวิตเปลี่ยน
มัน
โดนครับ
เออสวยเอออย่างนั้นแหละดี ตอนนี้เราต้องได้บูย่า
เยี่ยมเลย
ลายบูมัน ชอบ ใช่ค่ะ
อะไรนะ
ขอของหน่อย
นี่ได้ข่าวว่าโทก้อนมันโดน nerf แล้วใช่ไหม
โดนเนื้อมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันโดนเนื้อแม็ก
ไม่ไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนจับเลยว่ะ
กินระเบิด
ส่วนมากก็จับแต่
ขอของหน่อย
ข้างบน
ส่วนมากได้จับแต่ซองยาวใช่ไหมเล่นไฮไลท์อะสไนเข้านัดและ137เลยนะไม่ใช่ดิ173
อืมมันขึ้นมาละ
โมโคพี่173
เฮ้ยไม่เข้าหัวว่ะคนดู
อัดคลิปอย่างนี้เลยเหรออัดคลิปแล้วหัวร้อนไม่ดีไม่ดี
นั่นไง อย่าเพิ่งซ้ำศพนะไอ้หนูอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำศพผมโอ้ย บักขามันเลย
<laughs>
อ่ะ
อ้าวแล้วเหลือแค่ผมทำไมไงพี่
เฮ้ยชนะสองกระบอก4-1เอาดิว่าอันนี้จังหวะนี้จะเก็บสีได้หรือเปล่านี่จังหวะนี้จังหวะนี้โดนยิงไปเลยครับผมมีเข็ม สักยา
เตรียมตักสูตรนะครับก็ไม่บอกเต็มครับ ก็ปืนหัว
เอาแล้วสกอร์3-3แล้วเนี่ยสกอร์3-3แล้วเนี่ยเอาไงดีเอาไงดีเนี่ยโอ้ จะชนะป่ะเนี่ยคนดู
ชนะเว้ย
อ่า
เพราะว่าฝั่งมันได้เกาะสี่ไงพี่
ขอของหน่อย
เปิดโปรเปิดโปรเอาอย่าไปยิงเกาะดิยิงหัวเลย
ขอของหน่อย
วิชาที่พี่ฝึกให้อ่ะลืมแล้วเหรอ
พี่ฝึกผมไหนเนี่ย
ไอ้ตอนนั้นไงที่ตอนเราไปฝึกด้วยกันที่วัดเชาดินเนี่ย
โอ้โหกูก็หัวเคียนกู
<laughs>
แม่
รู้จักปะ เออล้มหนึ่งล้มหนึ่งสวย เข้าสงสัยเขาอ้อมมานั่นไง ว่าแล้ว ตาที่แล้วมึง ลูกซองยิงกูใช่เปล่าซองควงยิงเอ้ย มีคนเดียวเหรอวะฮะ มีคนเดียวเหรอฮะ
ตรงนี้ไอตัวที่มันใส่ชุด พร้อม
เอาระเบิดไปกิน ฮะมาแล้ว
อยู่บ้าน
ฮะ มันชุบตัวเองขึ้นมาหมดเลย ชุบตัวเองขึ้นมาหมดเลย ไป มาใครจะชนะใคร
โอ้โห เมื่อพี่ท็อป ไฮไลท์เกินไป ยิง
มันเจ็บแล้วเพื่อน มันเจ็บแล้ว
ฮะ
เอ้า
โทษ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 โอ้ย มั่วเกิน เหมือนตายแล้วฟื้นเดี๋ยวพวกเราตายฟื้นขึ้นมาแล้วก็ตาย
ดี